ขณะนี้เวลา 8:42 น.ก็จะใช้เวลาแค่15 นาที ประมาณนี้ ก็ทำหน้าที่ของเราไปหน้าที่ของมนุษย์หน้าที่ของชาวพุทธนะ ฟังเทศน์ฟังธรรม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุดสูสังระพะเตปัญญังติ ติ พัดลมเป่าแล้วให้มันไปทางเดียว ให้พัดลมไปทางเดียว ญาติโยม ตามธรรมเนียมการเทศน์ ก็ต้องไหว้ครูก่อนเป็นธรรมดา อันไหนล่ะเรียกว่าไหว้ครู ก็คือว่านะโมสามจบนะโยม ที่มาที่ไปของนะโมสามจบเนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยโยม เราต้องรู้ว่าอันไหน ที่พระพุทธเจ้าสอน ที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อนัตตลักขณสูตร แล้วก็อาทิตตปริยายสูตร คิริมานุนทสูตร และธรรมนิยามธรรมนิยามและสูตร อริยสัจสี่ มรรคแปดนี่คือธรรมของพระพุทธเจ้าสอนล้วนๆแต่ว่า เราไม่ใช่เป็นนักบาลีเนาะมันก็เลยแปลเราก็เลยแปลบาลีบ่รู้ อาตมาเองพยายามจะหาบทที่ เราใช้เป็นภาษาบาลีมานานแต่เราฟังไม่ได้เข้าใจความหมายเนี่ย อาตมาจะพยายามหา ฉบับที่มันมีแปลเป็นภาษาไทยไว้ด้วย ให้จะเอามาอ่านให้โยมฟังในวันข้างหน้าว่าอันนี้มันแปลว่าอะไร ต่อไปก็ให้ตั้งใจฟังนะตั้งใจฟัง วันนี้อาตมาจะพูดธรรมะระดับ ทานนี่แหละทานที่โยมทำกันอยู่เนี่ยศีลที่โยมรักษากันอยู่ ภาวนาที่โยมได้ยินบ่อยๆจะขยายให้โยมได้เข้าใจความหมายและแก่นแท้ แท้ที่จริงแล้วโดยหลัก จะทำบุญประเภทไหนสร้างความดีประเภทไหนก็แล้วแต่ โยม ถึงว่าได้อธิษฐาน เรื่องสวรรค์เรื่องพรหม มันเกิดขึ้นเองเมื่อเราทำแบบทำความดีจนถึงเนื้อของธรรมแล้วเนี่ยคือเข้าถึงธรรมแล้วเนี่ยสวรรค์ก็เกิดขึ้นเองอยู่ไม่ต้องไปกังวลว่าจะต้องอธิษฐาน เรียกหาอะไรเลย นะแม้แต่พรหมก็จะเกิดขึ้นเองเมื่อเราเข้าถึงธรรมแห่งพรหม แต่เรื่องชาตินี้ชาติหน้าอีกเรื่องหนึ่งโยม อีกเรื่องหนึ่ง แต่รับรองบุญกุศลที่เราสร้างไว้เนี่ยเขาไม่ทิ้งเราหรอกโยม เขาตามเราไป ตามมากที่สุดมากกว่าคนที่เคยเปล่งวาจาว่ารักเราที่สุดรักเราจนที่สุดของที่สุดยังบ่เท่าบุญกับบาปที่จะต้องตามเราไปอันที่สุดกว่า ใครทำบุญมากบุญก็จะตามเราไป เหมือนเงาติดตามตัวเลยโยมแล้วก็ยิ่งกว่าเงาติดตามตัวเลยซ้ำโยมไปตามทุกซอกทุกมุมทุกซอกตอกซอกซอยทุกกระเบียดนิ้วทุกภาวะของดินฟ้าอากาศลมดิน ธรรมธาตุต่างๆบุญกุศลนี่ไปตามหมดเลยโยม ไปตามได้หมด แต่ว่า คนอื่นตามเราไปไม่ได้ ไปได้ตามไปในได้บางที่แค่นั้นเองในบางที่ บางที่นี่ที่สุดของที่สุดเนี่ยบุญกุศลตามไปแต่คนบุคคลทั้งหลายเนี่ยตามไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นปราชญ์บัณฑิตเขาจึงพยายามแนะนำให้มนุษย์เนี่ยทำบุญให้มาก การทำบุญให้มากในที่นี้ก็ หมายถึงว่า ทำตามภาวะความคือพอที่จะไหวของตัวเองทำอะไรได้คือทำไปก่อน เช่นคนรักษาศีลได้ก็รักษาไปก่อน คนให้ทานได้ก็ให้ไปก่อนคน ภาวนาเนี่ยเราไม่ค่อยมีเวลาได้ทำเนี่ยเพราะอะไร ถ้าเราบอกว่าไม่มีเวลาเนี่ยรู้สึกว่าเราจะเข้าใจผิดอยู่ เราต้องเข้าใจก็ว่าภาวนาคืออะไร ภาวนาคือการพิจารณา โยม ภาวนานี่คือการวิเคราะห์การพิจารณาเด้ แล้วก็ทำจิตใจของตัวเองเนี่ย คล้อยตามเสียงธรรมเมื่อถึงเวลาฟังธรรม ให้สงบนิ่งอย่าเอาจิตไปผูกพันไปคุยเรื่องอื่น อย่าเพิ่งไปคุยเรื่องอื่นอย่าไปคุ้นคิดเรื่องอื่น ในขณะฟังธรรม จิตเนี่ยเพ่ง อยู่กับธรรมที่พระพูด แบบในยุคสมัยพุทธกาลอยู่ มีนางทาสีคนหนึ่ง แกเป็นคนยากจนมากอยู่ ยากจนไม่รู้จะจนยังไงแหละ แม้แต่เสื้อผ้าจะใส่ก็แทบจะไม่มีจะใส่เลยโยม คนที่จะแบ่งปันให้แกได้มีเสื้อผ้าใส่ก็ไม่มีเพราะอดีตชาติของแกเนี่ยตั้งแต่ชาติที่เท่าไรไม่รู้ในนิทานเรื่องนี้ก็พูดไว้นะ นางทาสีเนี่ยเสื้อผ้าขาดอีกขาดแล้วขาดแล้วขาดอีก ป้ายังไงก็มันก็ไม่เรียบร้อยสักทีโยมมันไม่เรียบร้อยสักที เพราะว่าอะไร เท้าความหลังถึงอดีตชาติของนางทาสีเนี่ย เพราะนางทาสีเนี่ยไม่เคยให้ทานกับใคร เสื้อผ้าเขาบอกไม่เคยให้ทานกับใครก็หมายถึงว่าไม่เคยให้เลยไม่เคยเป็นผู้ให้กับใครเลย นับตั้งแต่ไหนบ้างมันถ้าว่าเป็นผู้ไม่เคยให้โยม พอเผลอจะไม่เคยให้พ่อแม่ด้วยซ้ำนะ เขาบอกเรื่องนางทาสีคนเนี้ยไม่เคยให้อะไรกับใครเลย เพราะเผลอพ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่น้องอาจจะไม่เคยให้เลยเพราะว่านางถึงยากจนถึงขนาด โยม อันนี้มันเป็นคติธรรมสะท้อนสอนจิตเราได้อย่างดีโยม รู้จักใครทำไมว่ารู้ว่านางทาสีไม่เคยให้อะไรใครรู้จักพระ ไปถามพระพุทธเจ้า ทำไมนางทาสีคนนี้ทำไมยากจนขนาดนี้ พระพุทธเจ้าตอบพระที่ถามพระองค์ว่า นางทาสีคนเนี้ย ไม่เคยทำบุญให้ทานคำว่าทำบุญก็หมายถึงว่าไม่เคยทำความดีกับใครเลย ญาติพี่น้องเครือญาติเพื่อนร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตายก็ไม่เคยทำดีกับใครเลย เพราะอะไรก็ไม่ต้องพรรณนา ผู้แค่นี้สำหรับผู้มีปัญญาก็มองเห็นแล้ว ว่านางทาสีเนี่ยไม่เคยทำความดีกับใครเลย ไม่เคยมีน้ำใจกับใครเลย ก็คือไม่เคยทำบุญเลย นางเลยจึงยากจนเข็ญใจ ข้นแค้นขาดที่พึ่งไร้ที่พึ่ง วันนั้นบังเอิญพระพุทธเจ้ามองเห็นว่ายังมีอุปนิสัยนิดๆของนางทาสีเนี่ยแฝงไว้ข้างในเปรียบเหมือนกับแสงหิ่งห้อยกันนั่นเองแต่มันมีเชื้ออยู่ พระพุทธเจ้ามองเห็นว่าวันนี้เราจะไปบิณฑบาตที่ไหนดีเนี่ยพระพุทธเจ้าจะมองเห็นกันนะว่าพระพุทธเจ้าดูก่อนตอนเช้ามาเนี่ยพระพุทธเจ้าจะเข้า นั่ง บำเพ็ญเข้าสู่ฌานญาณปัญญาสมาบัติก่อนคือเข้าถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือนั่งดูข้างในก่อน วันนี้เราจะมีใครเนาะที่จะปรากฏในเครือข่ายญาณของเราเนี่ย พระพุทธเจ้าเข้าไปกำหนดรู้อะไรเห็นเลยเห็นนางทาสีเนี่ย โอ้นางทาสีนี่ลำบากมาก ลำบากทำไงพระพุทธเจ้าเลยเมตตาสงสารนางทาสี ถ้าเราไม่ไปโปรดนางทาสีในครั้งนี้ เมื่อนางทาสีหมดอายุขัยไปเลยพลาดในชาตินี้นางคนสามมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยมีโอกาสแล้วเนี่ยมีโอกาสในยุคสมัยพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นในโลกแล้วนางก็ไม่มีโอกาสได้ทำบุญถ้าพระพุทธเจ้าไม่ไปโปรดนาง พระพุทธเจ้าก็เลยไป หวังจะให้นางเนี่ยได้ทำทานกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยเสด็จไป นางทาสีก็กำลังรำพึงรำพันกับชีวิตว่าเราทำไมถึงลำบากจังเนาะเราทำไมถึงยากจนมันเป็นเพราะเหตุอะไรนางก็ไม่รู้ พระพุทธเจ้าก็เลยเสด็จบิณฑบาตผ่านไป ทีแรกนางก็ไม่เห็นนะยังก้มหน้าก้มตาทำอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้มองเห็นไม่ได้มองฟ้ามองตะวันนะ พระพุทธเจ้าก็เลยเดิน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 ไปหยุด หยุดอยู่เฉยๆหยุดอยู่นิ่งแต่ไม่พูดอะไร พอดีบังเอิญ ด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้ทำให้นางทาสีเนี่ยต้องหันเหลียวกลับคืนมาเหลียวกลับคืนมาทางที่พระพุทธเจ้าเสด็จประทับยืนอยู่นางเห็นแล้วก็ บังเอิญในช่วงนั้นนางก็ไม่มีอะไรมีแต่แป้งจีอยู่แผ่นเดียวอยู่ แป้งจีอยู่แผ่นเดียวที่นางเอาไปไว้กินที่นายให้ บอกว่าเห็นสมณะก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นพระพุทธเจ้าเห็นนักบวชมา อุ้ม ถือภาชนะยืนอยู่ หรือสิ่งนี้จะเป็นบุญสำหรับเราหนอ อย่ากันนั้นเลยเรามื้อนี้เราไม่ได้กินไม่เป็นไร ด้วยเจตนาของเราเนี่ยอยากจะแบ่งปันให้นักบวชท่านนี้ได้กินก่อน แค่นี้เองโยมไม่ได้คิดอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลยแค่คิดแค่นี้ได้คิดแค่นี้แหละ เราจะแบ่งปันให้นักบวชผู้นี้ได้กินก่อน ด้วยจิตอะไรช่วงนั้นน่ะเป็นแต่เพียงว่าจิตแค่ แบ่งปันเอื้อเฟื้อเองโยม คำว่าเมตตายังนางก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ คำว่าเสียสละนางก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำธรรมะเหล่านี้ คำว่าช่วยเหลือเจือจุนนางก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำเป็นแต่เพียงว่านางคิดว่า นักบวชมายืนอยู่นิ่งแล้วถือภาชนะอันหนึ่ง หรือนักบวชก็ยังไม่ได้กินอาหารเหมือนกันหนอ เราไม่ขอเราจะเอาอาหารเนี่ยไปแบ่งให้นักบวชท่านนี้ก่อนได้กินก่อนวันนี้เราไม่ได้กินไม่เป็นไร นางคิดอย่างนี้โยม เทวดารับรู้ โยมเทพเทวารับรู้เลย ว่านางคนเนี้ย ลำบากสุดๆขนาดนี้ยังมีใจที่คิดจะแบ่งปันให้นักบวช ให้พระพุทธเจ้า นางก็เลยเอาแป้งจีเนี่ยไปถวายใส่บาตรพระพุทธเจ้าแต่นางก็ไม่รู้ว่าเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ารับแล้วนางก็คิดตามอีกนะโยมโอ้ยแย่แล้วอาหารเราก็ไม่ค่อยดี เผาไฟจนดำจนเป็นถ่านเป็นเถ้าเป็นถ่านขนาดนี้นักบวชจะกินหรือมันลังเลอีกนางลังเลขึ้นมาพระพุทธเจ้ารู้ความในใจของนาง พระพุทธเจ้าก็เลยเอา
เทศน์ฟังธรรม
เราจะไม่นั่งฉันที่อื่นเราจะนั่งฉันให้นางเห็นนี่แหละ
โม
พระพุทธเจ้าก็เลยนั่งลงตรงใต้ต้นไม้นั่นแหละโยมนั่งลงกับพื้นดินนั่นแหละ
สัมมา
นั่งลงแล้วก็นั่งฉันให้นางดูให้นางเห็น
ตัสสะ
พอนางเห็นพระพุทธเจ้าผู้นักบวชผู้มีศักดิ์ศรีนักบวชผู้มีศักดิ์บารมีสูงส่งขนาดนี้ไม่เคยรังเกียจเราเลยท่านคงเมตตาเราอย่างยิ่งท่านคงจะอนุเคราะห์สงเคราะห์จิตใจเราจริงๆ
ภะ คะวะโต สัมมา
ท่านนั่งลงกับพื้นและท่านกินแป้งจีของเรากินอาหารของเราที่มันไม่ค่อยปราณีตเนี่ย
เต
ท่านกินจนหมดกินแบบอร่อยอร่อยท่านกินแบบไม่รังเกียจนางดีใจโยม อิ่มอกอิ่มใจความรู้สึกปีติอิ่มเอิบเกิดขึ้นว่านางได้ทำทานกับนักบวชครั้งนี้ไม่ เรียกว่าไม่เสียเวลาไม่เสียเปล่าไม่ผิดหวังแน่นอน นางเลยอธิษฐานจิตว่า ชาตินี้ก็ดีชาติหน้าก็ดี ถ้าหากว่าข้าพเจ้านั้นมีบุญบารมีพอที่จะได้ทำบุญให้ทานต่อไป ขอสิ่งที่เป็นขอเส้นทางแห่งธรรมบุญทานจงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าอีกเถิดนางอธิษฐานที่นี้นะโยมนางไม่ได้อธิษฐานว่าขอมีเงินเยอะๆขอมีข้าวเยอะๆขอให้มีอะไรมีทรัพย์สินเงินทองมรดกเยอะๆนางไม่ได้อธิษฐานแบบนั้นเลยนางอธิษฐานว่าขอเส้นทางแห่งธรรมที่จะให้ข้าพเจ้าได้ทำทานอีกจงมาเกิดมีและโอกาสนั้นจงเป็นของเราด้วยเถิด อธิษฐานที่นี่โยม พระพุทธเจ้าฉันอิ่มแล้วนะพระพุทธเจ้าก็ให้พรนาง ขอความปรารถนาของเธอของน้องหญิงจงสำเร็จเถิดแต่พระพุทธเจ้าก็ไป วันต่อไปโยมผ่านไปยังพออาทิตย์ โยม ปรากฏว่ามีเศรษฐีเนี่ยมารับนางไปอยู่ด้วย มีเศรษฐีมารับนางไปอยู่ด้วย ไปอยู่เป็นผู้ดูแลสวนมะม่วง สวนผลไม้ นางก็ไป เศรษฐีให้ค่าแรงนางเป็นวัน วันละ8 กหาปณะ โยม วันละ8 กหาปณะ หนึ่งกหาปณะนี่เท่ากับ4 บาท ถ้าจำมาผิดต้องขออภัย1 กหาปณะเท่ากับ4 บาทไทย และอันนี้8 กหาปณะ นางก็เลยได้เงินส่วนเนี้ย ไปทำทานไปซื้อนั่นซื้อนี่ทำทานถวายทานแก่พระสงฆ์ถวายทานแก่พระพุทธเจ้าถวายทานแก่นักบวชนางไม่ได้รู้ว่านักบวชไหนนางรู้จักไม่รู้จักก็แล้วแต่นางให้หมดอะ นางก็ถือว่าให้ทานแก่นักบวช เสร็จแล้วพอเศรษฐีรู้ว่านางเนี่ยทำบุญทุกวัน เศรษฐีมาเพิ่มค่าแรงให้นางอีกไม่พอโยมเศรษฐีมาเพิ่มเสื้อผ้าผ้าทอนท่อนสบายมอบทรัพย์สินมรดกให้นางเพิ่มขึ้นอีกทั้งช้างทั้ง บริวารทาสข้ารับใช้ช่วยเหลือนางมอบสวนให้นางอีกส่วนหนึ่งโยม อานิสงส์แห่งการทำบุญแบบไม่มีอคติทำบุญให้ทานแบบไม่มีความลังเลทำบุญให้ทานแบบบริสุทธิ์ ผลของมันโยม โดยทั้งที่ว่านางก็ไม่ได้อธิษฐานว่าขอผลสวนมะม่วงจงเกิดมีแก่เราจงเศรษฐีจงมาให้ทานแก่เราขอเศรษฐีจงมาช่วยเรานางไม่เคยอธิษฐานอย่างนี้เลยเป็นแต่เพียงว่าเส้นทางแห่งธรรมแห่งทานนี้จงมาเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าในวันข้างหน้าในอนาคตได้เถิด ปรากฏว่าก็มีเศรษฐีมารับนางไปนะโยม อันนี้อาตมาเล่าถึงเรื่อง ทาน วันนี้โยมก็ทำทาน การทำทานที่จะเข้าถึงอานิสงส์ มีอานิสงส์มาก ให้โยมนึกถึงนางคนนี้ว่าจิตที่ไม่เลือก ชั้นวรรณะรู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดี ที่เป็นที่ถูกใจก็ดีไม่ถูกใจก็ดีชอบหรือไม่ชอบก็ดีขอสิ่งนั้น ให้ออกไปเป็นทานเพื่อชำระใจ เพื่อยกระดับจิตของเรา จิตที่มีพลังแล้ว จิตที่สะอาดแล้ว จิตที่บริสุทธิ์แล้ว อันจะทำให้ศีลเกิดขึ้นโดยปริยาย ศีลที่เกิดขึ้นอย่างบริสุทธิ์ เกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติ เมื่อจิตนั้นมีพลัง อธิษฐานสิ่งไหน ย่อมสำเร็จสิ่งนั้นโยม การพูดธรรมะแห่งทาน บรรยายธรรมแห่งทาน ให้โยมฟัง ขอยุติลงไว้เพียงแค่นี้โยม เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม ธรรมนั้นพวกท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจา ว่าสาธุสัตว์ สาธุ